อย่างที่บอกไปนะคะตาราง9ช่องนะคะตาราง9ช่องนะคะลักษณะตาราง9ช่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะตาราง9ช่องนะคะสามารถหาพื้นที่ว่าง บ้านได้นะคะ หาพื้นที่ว่างแถวบ้านได้นะคะโดยเฉพาะ บ้านใครที่เป็นกระเบื้องนะคะบ้านใครที่เป็นกระเบื้อง โดยเอาช่องกระเบื้องที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วเราเอากระดาษนะคะชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะสามารถเขียนเลข1ถึงเลข9ติดกระเบื้องของเราไว้นะคะตามหมายเลขที่ครูให้ไปตรงนี้นะคะ อาจจะเป็น ถ้าเป็นพื้นปูนนะคะถ้าเป็นพื้นปูนธรรมดานะคะก็สามารถที่จะเอา ถ่านไฟหรือสีนะคะสามารถที่จะเขียน ที่ไม่สกปรก บริเวณบ้านตัวเองนะคะเอาที่แบบว่า สามารถเราเคลื่อนที่ได้นะคะแล้วตารางที่เป็นช่องๆนี้นะคะสามารถที่จะเหยียบทั้งสองเท้าได้นะคะเราเข้าไปยืนสองเท้าได้นะคะ และการเล่นตาราง9ช่องนะคะการเล่นตาราง ใช้ปลายเท้านะคะในการเคลื่อนที่นะคะไม่ได้ให้เดินเต็มที่นะคะเต็มฝ่าเท้าเนี่ยคือมันจะเป็นเคลื่อนที่ยากแต่ใช้ปลายเท้าของเรานะคะในการขยับและเคลื่อนที่ เพื่อที่จะให้ตัวของเราคล่องตัวขึ้น เหมือนเปรียบเสมือนปลายเท้าของเราเป็นสปริงตัวเองนะคะเหมือนสปริงตัวเองเหมือนเรากระโดดนะคะไม่เชื่อเด็กๆลองนะคะทดสอบดูนะคะกระโดดโดยยืนกระโดดเต็มฝ่าเท้ากับยืนกระโดดด้วยปลายเท้าอันไหนมันไกลกว่ากันนะคะแต่ครูว่าปลายเท้าจะไกลกว่าการยืนเต็มเท้านะคะการเต้นก็เหมือนกันนะคะตาราง9ช่องวันนี้นะคะที่ครูจะให้ 5/1 ทำก็คือ เราจะเดินเหยียบย่ำตัวเลขอยู่ทั้งหมด5ตัวคือหมายเลข1หมายเลข3หมายเลข5หมายเลข7และหมายเลข9นะคะซึ่งหมายเลขที่ครูพูดมาทั้งหมดนี้คือเป็นหมายเลขคี่นะคะ จุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้นเริ่มจากที่หมายเลข5นะคะ ยืนที่หมายเลข5เข้าไปยืนในหมายเลข5เลยนะคะจุดเริ่มต้น แล้วเริ่มการเรียนพละศึกษาไม่ว่าจะ ทำอะไรก็ช่างนะคะในวิชาพละศึกษาเริ่มจากเท้าซ้ายเสมอนะคะ ใช้เท้าซ้ายนะคะเหยียบหมายเลข1และหมายเลข3จะเป็นเท้าขวานะคะลักษณะยังไงนะคะมีอยู่ในคลิปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปก่อนหนึ่งรอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะเรียนตาราง9ช่องนะคะตาราง9ช่องก็จะมี ทั้งหมด9ช่องนะคะเขียนตั้งแต่เลข1ถึงเลข9นะคะตารางนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะทุกทักษะนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว อะไรก็แล้วแต่นะคะจะใช้ตาราง9ช่องนะคะในการเคลื่อนไหวและปฏิบัติในวิชาพละศึกษานะคะ ตาราง9ช่องนะคะต่อไปนะคะเราจะเริ่มที่เลขที่5นะคะเลขที่5นะคะการทำตาราง9ช่องนะคะให้ก้าวเท้าซ้ายเป็นอันดับแรกนะคะขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นนะคะเช่นกรณีนะคะ1 3 5 5นะคะลักษณะนี้นะคะ1 3 5 5นะคะอันนี้คือ step แรกนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำต่อไปนี้นะคะคือทั้งหมด2 step นะคะจนถึงเลข9นะคะนี่นะคะ1 3 5 5 7 9 5 5 1 3 5 5 7 9 5 5ทีนี้นะคะเด็กๆดูนะคะการขยับเท้านะคะให้ใช้แต่เท้านะคะถ้าวางเท้านะคะมันจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ยากนะคะโดยการยืนด้วยปลายเท้านะคะดูนะคะ นี่นะคะ1 3 5 5 1 3 5 5 1 3 5 5ที่เด็กจะ
บอกก่อนนะคะเวลาขึ้นนะคะขึ้นเท้าซ้ายเราจะลงด้วยเท้าขวาเสมอนะคะแล้วขึ้นจากตรงไหนจุดลงก็คือลงตรงนั้นเสมอนะคะการนับนะคะการนับก็คือนับตรงหมายเลข5นะคะกรณีการนับนะคะสำหรับคนที่ยังท่องไม่ได้นะคะการนับการเดินนะคะ เช่น ยืนที่หมายเลข5ก็ก้าวไปที่1 3 5 5 7 9 5 5 1 3 5 5 7 9 5 5จำดีๆนะคะ1 3 5 5 7 9 5 5และวิธีการนับตรงหมายเลข5นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตารางนี้นะคะตาราง9ช่องนี้นะคะ เลข2เลข4เลข6เลข8ถามว่ามีไว้ทำไม ตรงนี้นะคะมันจะเป็น step ที่ยากขึ้นเป็น step ที่2ที่3ที่4นะคะซึ่งเลขคู่นะคะครูยังจะไม่เอามาทำนะคะเอาเลขคี่ไปก่อนคือหมายเลข1เลข3เลข5เลข7เลข9นะคะอยู่5ตัวเลขนี้นะคะ บางคนนะคะถ้ามีไว้บอร์ดเก่าหรือมีกระดาษเก่าสามารถตีเป็นตารางหรือเป็นกระดาษ A4 9 แผ่นนะคะเขียนเลข1ถึงเลข9นะคะแล้วก็ติดผนังก็ทีมใช่ผนังติดพื้นนะคะติดพื้นไว้นะคะโดยเอาเล็กซินติดอะไรก็ได้นะคะให้มันอยู่นะคะเพื่อที่ไม่ให้มันลื่นนะคะเพื่อที่เราจะได้เต้นได้ง่ายๆนะคะอันนี้คือตาราง9ช่องนะคะ ทีนี้นะคะ หลักการนะคะหลักการนับเราจะเริ่มนับตั้งแต่ ถ้าขึ้นตรงไหนนะคะเราจะลงที่จุดจุดนั้นนะคะเด็กๆจำดีๆนะคะขึ้นตรงไหนเราจะลงที่จุดจุดนั้นเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ ตาราง9ช่องนี้นะคะ กรณีการนับนะคะมันมีน้องป .4 คนหนึ่งนะคะที่ส่งงานครูมาแล้วนะคะค่อนข้างที่จะ แต่ว่า step การความเร็วได้ดีมากนะคะของโรงเรียนเรานี่แหละครูก็เลยอยากให้เด็กๆดูนะคะ มาดูนะคะและวิธีการนับแล้วครูจะพานับว่านับแบบไหนนะคะเขาจะทำทั้งหมด5รอบนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะความเร็วก็จะประมาณนี้แต่ทีนี้นะคะ ครูจะ บอกวิธีการนับนะคะนับตรงไหนนะคะ นับตรงที่ น้องเขามายืนที่หมายเลข5เขาเริ่มตรงหมายเลข5ใช่ไหมคะ ดูใหม่นะคะ1 2 3 4 5จะจบที่ตรงนี้พอดีนะคะ ทีนี้ครูจะให้ดูคลิปของครูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ปฏิบัติในวิชาพละศึกษานะคะ ค่ะตาราง9ช่องนะคะต่อไปนะคะเราจะเริ่มที่3 5 5ลักษณะนี้นะคะ1 3 5 5นะคะอันนี้คือ step แรกนะคะแต่ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำต่อไปนี้นะคะคือทั้งหมด2 step นะคะจนถึงเลข9นะคะดูนะคะ1 3 5 5 7 9 5 5 1 3 5 5 7 9 5 5 ทีนี้นะคะเด็กๆดูนะคะการขยับเท้านะคะให้ใช้กับเท้านะคะถ้าวางเท้านะคะมันจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ยากนะคะโดยการยืนด้วยปลายเท้านะคะดูนะคะ นี่นะคะ
7 9 5 5
1 3 5 5 1 3 5 5
5 5 7 9 5 5 1 3 5 5
1 3 5 5 ที่เด็กจะต้องไปอัดคลิปวิดีโอนะคะส่งคุณครูนะคะเพื่อที่จะมีคะแนนนะคะครูจะรอวิดีโอของเด็กนะคะให้ไปฝึกทำนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวตาราง9ช่องนะคะก็เอาแค่ step แรกก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ทีนี้อาทิตย์หน้านะคะถ้าอาทิตย์นี้เราเรียนตรงนี้แล้ว อาทิตย์หน้าจะประกอบเสียงเพลง คือแล้วก็จะมีท่าเต้นนะคะครูจะแกะจากท่าเต้นออกมาให้ดูนะคะ จะมีเพลงประกอบลักษณะนี้นะคะ เป็นตาราง9ช่อง นะคะ อันนี้คืออาทิตย์หน้านะคะ แต่วันนี้ให้ส่งตาราง9ช่องก่อน อันนี้ลักษณะนะคะครูอาจจะแกะท่านี้ออกมาดูนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าการเต้นจะเต้นตอนไหนครูนี่แหละจะพาเต้นในอาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนแต่อาทิตย์นี้นะคะให้ไปฝึกตาราง9ช่องแล้วส่งคุณครูนะคะทีนี้เราพูดถึงเรื่องของคะแนนในวิชาพละศึกษาก่อนนะคะวิชาพละศึกษานะคะบางส่วนนะคะที่เรียนเกี่ยวกับที่เป็นแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปงานไป อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะคะแต่ส่วนหนึ่งที่เราจะเก็บคะแนนที่ครูจะเก็บคะแนนพวกเราเนี่ย คือคลิปละ5คะแนนนะคะจะเริ่มส่งให้ครูประจำชั้นคือวันนี้ แต่สำหรับ 5/1 นะคะถ้าเกิดว่าใครคิดว่า ทำได้แล้วหนูสามารถที่จะอัดคลิปส่งคุณครูได้แล้วครูก็จะคีย์คะแนนลงให้เลยและครูก็จะส่งให้ครูประจำชั้นวันนี้เลย นะคะเพราะว่ากำหนดของครูคือส่งวันนี้แต่นักเรียนเรียนในคาบสุดท้ายของคุณครูพอดีแต่ครูอนุโลมให้จนถึง6 โมงเย็นส่งครูได้นะคะหลังจากทำอะไรเสร็จสิ้นแล้ว แล้วให้ทำส่งคุณครู เดี๋ยวคุณครูยาถามก็รอก็บอกว่าครูก็รอเดี๋ยวครูจะบอกครูยาเองนะคะว่ารอ 5/1 เพราะว่าเป็นคาบสุดท้ายเดี๋ยวครูจะส่งทีหลังเองแต่ห้องอื่นหลังจากที่ครูสอนเสร็จวันนี้ตอนนี้นะคะหลังจากที่ครูออกจากตรงนี้ครูจะส่งเลยนะคะใครไม่มีช่องไหนไม่มีคะแนน ก็คือมันจะว่างอยู่นะคะเดี๋ยวครูจะประจำชั้นเขาจะไปทวงและตามเอง แล้วครูเขาก็จะบอกกับคุณครูมาประจำวิชาแต่ละวิชานะคะ แต่ว่าในวิชาครูนะคะฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเข้าเรียนทุกคนนะคะ ถ้าเข้าเรียนทุกคนนะคะ ครูอาจจะสามารถ